วัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวลลี่คลิปนี้เราก็มาดูเรื่องราวที่เห็นแล้วสุดน่าประทับใจกันอีกแล้วครับแน่นอนว่าอย่างพี่รัศมีแขหรือถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้คนหนึ่งของทัพนักตบวอลเลย์บอลหญิงสาวไทยของเราครับแล้วพี่แขปีนี้ไม่ใช่แค่ผู้ชมผู้เชียร์อย่างเดียวพี่แขยังมีการอัดฉีดน้องๆด้วยก่อนหน้านี้อย่างที่เราทราบกันเลยครับว่ารัศมีแขได้มีการพูดอัดฉีดสำหรับน้องๆรายบุคคลสำหรับคนที่สามารถบล็อกหรือว่าเสิร์ฟเอสได้ก็จะได้ครั้งละห้าร้อยครับแล้วล่าสุดพี่แขก็มีการเอาเงินใส่ซองมาเรียบร้อยแล้วครับทั้งหมด สี่หมื่น บาทเพื่อเตรียมนำไปมอบให้กับน้องๆทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราพูดจริงให้จริงอัดฉีดจริงครับพี่แขมีการเปิดดูในซองให้เห็นเงินด้วยรัศมีแขก็ได้มีการเปิดเผยครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยสำหรับการให้เงินจากที่จะให้เป็นรายบุคคลสำหรับคนที่เซิร์ฟเอสหรือว่าบล็อกได้เป็นให้ทุกคนให้น้องๆนักตบสาวไทยของเราทุกคนไปหารกันเองน่ารักมากๆเลยครับนี่แหละครับถือว่าเป็นบุคคลอีกคนหนึ่งที่สุดยอดจริงๆสำหรับกองเชียร์ชาวไทยของเรานอกจากที่จะชื่นชอบวอลเลย์บอลอย่างมากแล้วยังเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับน้องๆด้วยการอัดฉีดอีกด้วยสุดยอดเลยครับรัศมีแข